ปั้นข้าวเหนียวไก่ไก่ก็มี
โอ้ยสองร้อยได้เลยนะเนี่ย
เอานี่สุกแล้วนี่นะ
ไอ้โทนนี่ นี่ไซส์บันเริ่มเลย
แล้วเดี๋ยวคนที่น้อยเข้าเต็นท์ไปเลยอ่ะอยู่เผื่อนั่ง
ตอนนี้ปรับปรับให้เอ็นนะ
ป่า
แถวนี้เลยค่ะแถวนี้
น้าติ๋วคนสวยแห่งขอนแก่นนะคะปรบมือ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกันก่อนหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ล่าเริงล่าเริงหนึ่งสอง
นางสาวสุนัสราพลสาค่ะ ชื่อนัทชื่อมาจากขอนแก่นค่ะ อยู่มห้าทับเก้าค่ะ
พ่อพ่อต้มน้
อาภิรานันท์ชลาเอมค่ะ ชื่อเล่นชื่อนันมาจากสิงห์บุรี สวัสดีค่ะ นางสาวฟูจิตศิริอัตชื่อเล่นชื่อแก้มค่ะ มาจากขอนแก่น
ำสองสามสี่หนึ่งสองสาม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธิติพรเฉลม ชื่อเล่นชื่อแพร ศึกษาอยู่คณะนิติศาสตร์ ธรรมศาสตร์ ปีหนึ่งค่ะ
เพื่อนซ่า
ชื่อฮารินโรดพันเปรมเจริญ ชื่อเหมือนค่ะ อยู่มห้า อยู่นนท์ค่ะ ชื่อนางสาวอนุรัตน์ชลเอมนะคะ ชื่อเล่นชื่อพิมพ์ ตอนนี้ศึกษาอยู่วิทยาลัยแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิตปีที่สองนะคะ
อาจารย์แนะนำตัว
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวประภัทรพรศิลังนภา ชื่อเล่นชื่อมุกค่ะ อยู่ขอนแก่น อยู่โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนม ห้า
คุณพ่อชื่ออะไรลูกคุณพ่อ
คุณพ่อชื่ออะไรคะ
มีเซนหน่อยไพฑูรย์ศิลังนภา
คุณแม่ล่ะคะ
คุณแม่
ชื่ออะไร
ชื่อดารณี
จำชื่อ
ค่ะ
จำชื่อแม่ตัวเองไม่ได้คุณแม่ติ๋วใช่ไหมคะ ปกติได้ยินข่าวว่าคุณแม่เป็นคนเก่งมากสวยด้วยใช่ไหมคะสุดยอดมากฝากบอกคุณแม่ด้วยนะคะว่าลูกกับด้าเหมือนกันเลย โอเค
ก็ผมชื่อเด็กชายกิติพัฒน์ชาลาเอมนึกตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นนายแล้ว
โอ้
อายุ สิบห้า ปี
โอ้น้องเล็กสุดนะเนี่ย
นี้
พี่ๆต้องดูแลเพชรนะ
กำลังจะเข้ามหาวิทยาลัย ประจำเก้าพระนครเหนือ
โอ้